วันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านดอนกอก นำโดยนายดุลยวิทย์ ภูมิมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกอก พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้เดินทางไปทัศนศึกษาในจังหวัดชัยภูมิ
ลูกๆนักเรียนอนุบาลขอเสียงหน่อยเร็ว วันนี้เนี่ยคุณครูผอ.คุณครูพวกเราแล้วก็โรงเรียนเนี่ยจัดการทัศนศึกษาให้กับลูกๆนะลูกนะ ให้ลูกๆใช้ประสบการณ์ให้เต็มที่การท่องเที่ยวของพวกเราจะไปดูโบราณสถานไปดูสัตว์นะลูกนะแล้วก็เราก็จะไปเล่นสวนสนุกดีใจไหมลูก อ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยใช่โย ไปเลยลูก
ต้นไม้ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน
นะครับฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับเขากำลังปลูกขายอยู่
ตอนนี้ วัดกุดยาง สถานที่ที่พวกเราคิดว่าฝรั่ง
มาเชิญเลยครับพวกนี้ไม่กัดนะเล่นได้ลูบได้แต่อย่าเอามือไปแหย่ปากเขาก็พอครับเขาไม่กัดหรอก เลย
กิจกรรมทัศนศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนได้ทั้งความรู้ ความสนุกสนาน และประสบการณ์ใหม่ๆ ไว้พบกันใหม่ปีการศึกษาหน้าค่ะ